Oh no.
ไหนบอกไม่เร็วไงมึงในสวีทมึง
Oh no.
ทุกคนฟังเดียนก่อนนะคะ รายการนี้ไม่เหมาะกับบุคคลที่ขี้มโน เพ้อฝัน คิดไปเอง เพราะอาจมีคำพูดการกระทำที่ไม่เหมาะสม จำเอาไว้ I have สติ ทุกคนรายการเอาป้ะล๊ากับจีน่าเหมือนเดิมคนดีคนเดิมวันนี้ก็จะเปิดแบบเบาๆ เพราะว่าอากาศมันร้อนแรงแล้ว เราก็จะไม่ร้อนแรงตามอากาศวันนี้เราจะเปิดแบบนุ่มนวลพามาอากาศร้อนแรงแบบนี้ก็ต้องมาเจอหนุ่มฮอตเขาเป็นแบบฝาแฝดวันนี้ก็เลยพาแบบว่าหนุ่มฝาแฝดที่เขาเป็นแบบยูทูบเบอร์ที่เขากินจุแต่หุ่นเขาอะเธอหุ่นเขาเหมือนไม่ได้กินอะไรเลยอะ
ปั้นต้องทำยังไงก็ได้ให้จีน่าซับเหงื่อให้ได้ทั้งหมดสามครั้ง โดยห้ามบอกให้จีน่าทำและห้ามให้เจ้าตัวรู้ อืมก็คือต้องฟอร์มแบบร้อน
เออ feel นะได้นะ
เขาเรียกเขาเรียกเป็นงานอ่อย งานอ่อยได้
feel นั้นโอเคครับผม
เหมือนฉันเคยเจอเขา เดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าว่าเจอที่ไหนอ่ะไปค่ะทุกคนไปเจอเขาค่ะ ไหนอ่ะ
ที่รักเขาอยู่นี่
อุ้ย อุ้ย
ที่รักเขาอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถือให้
เขาบอกเขาจะถือร่มให้แป๊บนึงนะ
ได้
เขาจะถือร่มให้แต่กลัวใหญ่กลางแดดคืออะไรอ่านี่ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับปั้นนะครับเป็นนักกินจุที่ได้เป็นนักกินจุเพราะว่าตอนสมัย The Face อะ จีน่าเป็น mentor แล้วไม่เรียกผม
แต่ถ้าตอนนั้นเลือกอะเราก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้กันนะ
อ่า
มันก็จะเป็น mentor กับลูกทีมอะ
แล้ววันนี้จะเลือกผมไหม
โสดเปล่าเอางี้ดีกว่า
โสดบอกในรายการผมบอกโสดหมดแหละ
พูดแล้วนะ
ครับ
จะถ่ายรายการตลอดไปตั้งแต่วันนี้อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ดรีมเวิลด์เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นอะไรที่มันแบบสนุกสุดสนุกสุดเหวี่ยงแล้วก็เสียวด้วยชอบเสียวไหม
ชอบครับ
อุ้ยเขากางให้ฉันคนเดียวเลยอะเหมือนเกาหลีเลยไปไปข้างในดีกว่าเราไปเล่นอะไรเสียวๆกันไปค่ะ เกมลับจีน่าต้องขึ้นหลังปั้นให้ได้ทั้งหมดหนึ่งครั้ง โดยห้ามบอกให้ปั้นทำและห้ามให้ปั้นรู้ตัวทำผิดกติกาถือว่าฟาวเย่
Okay.
อะไรเธอซื้ออะไรมาให้
ซื้อซื้อสายไหมมาให้ครับ
โอ้ยน่ารัก
กินไหม
เฮ้ยเหมือนรู้เลยอะว่าบ้านเราอยู่สายไหม
เอาเหรอ
จริง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะวันหลังจะได้ไปหาถูก
แก
ที่อยู่กับ
อารมณ์ดีอะแกเจ้าชู้แน่เลยอะ
เจ้าชู้เจ้าชู้ที่ไหนเราหน้าอย่างผมไม่ใช่คนเจ้าชู้อยู่แล้ว เป็นคนที่ชอบใครแล้วผมจะจริงจัง
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ ซื้อขนมมาให้จะได้เห็นเดินร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีแรง
โอเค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 ขอบคุณค่ะ แกะยังไง แกะไม่เป็นอ่ะ อยู่กับเพื่อน กุ้งแกะได้ สามสี่ โล อยู่กับผู้ชายทำอะไรไม่เป็นเลยเป็นง่อย เธอเหงื่อเธอออกแบบเยอะมากอ่ะ
อ่ะต้องต้องไป
หยุ่มด้วยเหรอคะ
เอ้ามันจะได้กลัวปากเปื้อนไง
เอามากินไหมเดี๋ยวป้อน
ไปปะโอ้ได้ครับ อันนี้เป็นคนดูแลหุ่นด้วยใช่ป่ะล่ะ
ใช่เธอก็ดูแลหุ่นปะ
ใช่อาทิตย์หนึ่งออกทุกวัน
จริงปะเนี่ย
ใช่
ถึงแล้วเหรอโอเคอันนี้ใช่ไหมที่เขากรี๊ดกันอะมันจะได้ไหมวะ
มันเล็กมันเล็กไปป่ะ
อ่ะ
อ่ะได้นี่
เออเดี๋ยวเราจะไปเล่นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หมูลมกดหนูลมกด
หนูลมกดกล้อง
ไปค่ะ
กลัวกล้องตก
อู้ เสียวปะ
เสียว
เสียวเพราะเป็นคนไม่เล่นใช่ไหม
ใช่ไม่แรงมาก
มองไปข้างหน้า
เราจะไม่หลุดออกไปได้ใช่ไหมมันมันมันไม่หลุดใช่ไหม
ยังอีกนิดนึงไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดจะไม่จะไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุด
เอวี
ไหนบอกไม่เสียว
มึงในสวีทมึง
ถือว่าเป็นเครื่องเล่นที่ดีสำหรับสำหรับคู่รักนะเพราะว่ามันได้ใกล้ชิดกันได้แบบ กอดกันกลมเลย
ขาสั่นอยู่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
ขอบคุณค่ะโอ้ยร้อนไหมลูก ขอบคุณค่ะโอ้ยแก้ม บ๊ายบายค่ะอันนี้คือสงสารจริงนะเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยดูดูเหงื่อแบบ อ่ะเล่นเกมมา เล่นเกมเลย พร้อม ไป
เกมหาให้ได้ไล่ให้ทัน ทั้งคู่ต้องช่วยกันหาสถานที่ปริศนาที่สุ่มได้ พร้อมถ่ายรูปคู่เซลฟี่กับสถานที่ทั้งหมด ห้า แห่ง ภายในระยะเวลา สิบ นาที ถ้าหาไม่ครบตามเวลาที่กำหนด ทั้งคู่จะต้องเล่นเครื่องเล่นไวกิ้งสุดฮาริโหด
เปิดได้เลยใช่ไหมครับ
พร้อมเปิดเลยแป๊บนึงนะอันนี้น่าจะมีอยู่หลายที่ป่าวะหน้าเมืองหิมะอันนี้ก็เป็นอีรถฟักทองของเจ้าหญิงอะไรสักอย่างอะแล้วก็อันนี้เป็นอีซูเปอร์อะไรไม่รู้สักอย่างอะที่มันเป็นเรือเรือน้ำน้ำอะตอนสมัยเด็กๆที่เล่นน่ะอันนี้อยู่หน้าไหนไม่รู้อะแต่เดี๋ยวไปดูคงเจอปะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอะเนี่ยเราเดินไปตรงนี้แล้วเราอ้อมไปบ้านยักษ์ตรงนู้นก่อน
อ่า โอเคได้
Okay.
แต่ไอพวกเนี้ยมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ
พร้อมแล้วนะจะจับเวลาแล้วนะสามสองหนึ่งเริ่ม
แม่งเอ้ยนั่นบ้านอะไรอะนั่นบ้านยักษ์ไปถามได้ถามได้พี่คะตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอะคะ
อันนี้เหมือนแกล้งตากล้อง
โอเคขอบคุณค่ะไป
ไป
ไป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 เธอขยับมันนี้ไปเลยนี่ไงถึงแล้วมาเซลฟี่กัน
เรานิ่งไว้เนาะอ่ะ
เธอ หนึ่งสองโอเคได้หนึ่งแล้ว
เหลือกี่นาทีอ่ะ
ตอนนี้ผ่านไปสองนาทีครับ
แกอีฟักทองอ่ะเราต้องเอาฟักทองก่อนเพราะอย่างอื่นเราหาเจอแล้ว
พยายามอยู่อ่ะตอบ่
อยู่นี ไปเร็ว
อันนี้อันไหน
อันนี้คืออันนี้ค่ะอ่ะเธอพับเก็บไปเลยเดี๋ยวรอเขาถ่ายรูปก่อนเหรอ เหลือกี่นาทีแล้วนี่นี่นี่มามาเธอ ได้แล้วไป
ไป
อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่ปราสาทผีสิง น่าจะทางทางนี้ไม่มีทางเดินปะโทษนะคะตรงตรงนั้นเดินไปได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะร้อนไหมอ่ะ
ไม่ร้อนครับ
นี่นี่นี่ผีสิงทางนี้
เดี๋ยวขวา
ใช่ปะวะถึงแล้ว ก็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  สามแล้ว เราไปอันนี้ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ไปลุย
ซูเปอร์สเปซโอ้ยถึงแล้วเซลฟี่
บ้านหิมะ
บ้านหิมะยี่สิบสี่ทางนี้โอ้ยนี่ถึงแล้ว
ทันไหม
ถึงแล้วเร็ว
เอา
ไปหลบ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 
โอเคมา recheck ดีกว่า
ฉันบอกให้เขากำเขาก็กำจริงๆ
ดีไม่ปาทิ้ง
ที่ไหนบ้างนะ
อ่ะอันแรกทุกคนดูค่ะอันแรกคือบ้านยักษ์อันที่สองคืออันนี้รถกระทิงเอ้ยรถ
ฟักทอง
ฟักทองรถกระทิงอันที่สามคืออันนี้ก่อนค่ะ
บ้านผีสิง
เอออันที่สี่คือซุปเปอร์สเปซ
โอเคถูกต้องอันสุดท้ายล่ะเออถูกต้องโอเค
ทำไมในรูปมันดูเล็กกว่าตัวจริงไงฉันช็อกเลยเมื่อกี้ที่บอกว่าถูกไหมนะ
ภารกิจสำเร็จนะครับ
เย
เอาอะไรกินรสต่รอเบอรี่เนาะ
อืมเอา
จะจูบเหรอ
เหรอ
ได้นะก็คิดซะว่าเป็นละครได้ไหมเอางี้แกแกเป็นผู้กำกับตบก่อนนะตบแล้วระวังแว่น
ได้ ตบแล้วผมหันมาทางนี้
เออหนึ่งสองสามเออเขามาจูบ
Oh, every time I see you.
พร้อมเข้าไปเย็นๆหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
แต่อยากเข้าไปอุ่นๆไหม
เข้าไปอุ่นๆ ก็ก็พร้อมอันนั้นผมก็พร้อม เราก็ไปอุ่นๆในที่เย็นๆกันไหม
ได้ปะ
ไปเลย
ปะที่รักหนาวไหม
รู้สึกแบบเป็นไอเย็นอะ ข้างหลังยังเปียกอยู่
อุ้ยมันหนาวแล้ว หัวนมตั้ง
อะไรนะ
หัวนมตั้ง ที่รักหนาวอ่ะขอขี่หลังหน่อยได้ไหมคะอ่ะขึ้นแล้วนะ
อ๋อได้มา ไปไหนไปไหน
ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
อ๋อนี่คือหิมะ
น่ารักไหมอุ้ยเปียก เปียกตูดเลยหิมะมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะเขาทำได้ไงวะของจริงก็เป็นอย่างนี้
อันอัน ของจริงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมผมไม่เคยเจอ
ใช่ ของจริงก็เป็นอย่างนี้ขนตา ไปเล่นอันนั้นกัน
ไปครับ
ก้าวพี่คะขอสองคนนะ
Okay.
อ้าวเธอ
เดี๋ยวไม่เสียว
สภาพขายขำไม่ขายสวยเป็นไงความรู้สึก
เสียว
เดี๋ยวไปไปไปเราออกมาข้างนอกเธอกล้าถอดเสื้อไหม
ถอดด้วยกันปะ
เอาวะล่ะ
ได้
มา
ถอดคือถอดยังไงถอดหมดเลย
หมดเลย
หมดเลย
จริงเหรอจริงเลยเหรอ
จริง
ปากกาจริงเหรอ
ถอด
ถอดถอดเลยจะได้ใช่
ถอด
โอเค
โอ้ยโอ้
ก็ไม่หนาวอะไรหรอก
ย
จริงๆไม่ไม่หนาว
เธอหุ่นลีนมากเลยอ่ะใส่เสื้อดีกว่าเธอ
แขนอยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋อเนี่ย
ฟีลแบบดูแลสามีก่อนออกไปทำงาน
ต้องหอมแก้มก่อนออกบ้านนะนะผม
น่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ
ช่วยด้วย กระโดดลงไป ช่วยก่อนช่วยก่อน
เอา
แกมันไม่ใช่น้ำทะเล มันเป็นเหว
อ๋อ
พร้อมพร้อมตาย
อ๋อ
ไม่รู้เลยว่าทุ่มกับคนรักมาก
เข้าใจว่าเป็นน้ำ
ได้ไปนี่
เอาไปเหว
ฉันก็อยู่อย่างนี้ค่ะเราจะอยู่ที่แกรนด์แคนยอนเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าไปโชว์ความเซ็กซี่ของเธอ
อืม
ขอกอดทีนึงได้ปะ
มุดเข้ามาเลย
ขอกอดทีนึงนะ
จัดมา
เออเมื่อกี้มันหนาวอ่ะ
โอ้
เหมาะกันสุดๆเลยอ่ะ
ผมเขินนะเนี่ย
เขินเหรอเขินเหรอ
อุ้ย
เอือดใช่ไหมมันเอือด
ลงน้ำดิ ลงน้ำเลย
กระโดดลงน้ำเลย เฮ้ย ฉันจะไม่เปียก
อันนี้คือไม่ค่อยได้
อ้าว พวกเราเหมือนกลัวเปียกกันหมดเลย
มันมีน้ำ
เต็มเต็ม เฮ้ย โอ้โห อุ้ยป้า
อันนี้เต็มจริง
โอ้ย
เมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำมาเลย ผมสบู่มาทีเดียว ไม่ตกใจ
ดีนะเอาโกโก้เป็นไงล่ะจริงมาถ่ายกันสองคนและทีมงานเป็นคนหาสถานที่ก็เลยแกล้งโดยการเอามานั่งด้วย แล้วดูสภาพ เมื่อกี้ก็ไปเล่นมาใช่ปะ ผู้ชายก็เสียสละชุดเอ่อเสื้อกันฝนให้เราเราก็ไม่ได้เปียกเลยเปียกแต่เท้ากับมือผู้ชายก็เสียสละให้
เปียกทั้งตัวแต่มีคนหนักกว่าเรา
แต่มีคนหนักกว่าเราคนที่เขาเลือกสถานที่นี้แล้วเชื่อป่ะถ้าแกไม่ได้เล่นอ่ะแล้วเป็นฉันลงไปเล่นกันสองคนอ่ะแล้วฉันเปียกแกก็หัวเราะเกมลับเธอทำอะไร
ผมผมชนะดิ
เธอทำอะไร
ผมต้องให้จีน่าซับเหงื่อให้
กูแล้วกูซับเยอะมาก
ซับเยอะมาก
เธอเหงื่อเธอออกแบบเยอะมากอ่ะ อันนี้คือสงสารจริงนะเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยดูดูเหงื่อแบบ
พี่เลยไม่แบบไม่หยิบทิชชู่ที่ถามว่า
ก็ว่าว่าทำไมถึงไม่หยิบทิชชู่ซับตัวเองเลย กี่ครั้ง
จริงๆมันสามครั้งนะแต่ว่ามันมีนอกกล้องอันหนึ่งกล้องเลยขอดไม่ทัน นี่ตรง
และนับเปล่า
เอาไหมครบเกิน mission ด้วย
อุ๊ยฉันเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
Yes.
จริงเหรอ
อยู่แล้ว
ของดิฉันเป็นให้ขี่หลัง
ให้ขี่หลัง
ขึ้นแล้วนะ
ไปไหนไปไหน ก็คือชนะทั้งคู่เหรอ
mission สำเร็จอ่าโอเค ปกติอะไม่เคยสำเร็จนะเราอะ ไม่เคยสำเร็จนี่เป็นครั้งแรกเพราะว่าทีมงานได้แค่ครั้งเดียวไงแต่เรามีเกมอีกหนึ่งเกม ขออีกหนึ่งเกม
Okay.
เป็นเกมที่ทุกคนที่มารายการนี้จะต้องเล่นเป็นเกมเดิมเขาว่ากันว่าคนจ้องตากันเกินแปดวิสามารถชอบกันได้เลยมาจับเวลา
ได้พอ
ต้องกระพริบตาได้ปะ
ห้ามกระพริบตา
แป๊บนึง
อะยัง
อ่ะสามสองหนึ่งเริ่ม สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
และต่อมาด้วยคำถาม เอาปะล่ะ
เอา
มันไม่ถามอะไรเลยอ่ะ
เอาเอาอะไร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 
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
เอาเอาอะไร
เอาไหมล่ะ เอาปะล่ะ
ไป ไป
มันคิด คิดไปด้านเดียวเลยใช่เอาแบบนั้นแหละเป็นคนแรกเลยรู้ป่ะที่สู้สุดๆจริงๆ
เอา แล้วผมต้องทำไงอ่ะ
ก็เอาสิ รออะไรอ่ะ สู้ปะล่ะ
เดี๋ยวรอคัดกล้องก่อนแล้ว
อ่ะได้โอเค อ่ะงี้ขอบคุณมากมากเลยที่มาออกรายการนะ เราจะสานสัมพันธ์กันต่อได้ไหม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไลน์ขอไอจีไว้
อ่ะอ่ะงั้นงั้นงั้นอุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวผมขอขอไลน์ไว้แล้วไอจีผมมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอไลน์ไว้อ่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเป็นแฟนได้ไหม แบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยนิสัยแบบเนี้ยเป็นแฟนได้ไหม
ได้ครับได้
ได้ไหมเอาดีๆไม่ได้
ได้ก็ก็ก็ไม่ไม่เห็นมีอะไรไม่ดีเลยหุ่นก็ดีหน้าตาก็ดีนิสัยก็น่ารักดี ก็
เอาวันนี้ขอบคุณปั้นมากนะฝากฝากฝากผลงานหน่อยเร็ว
ครับก็ฝากช่อง YouTube The Fadd เป็นช่องกินจุฝาก ไอ จี ส่วนตัวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากแปะแล้วเนาะ
ได้ค่ะได้
เออเดี๋ยวฝากแปะ ไอ จี ผมแล้วก็ตอนนี้เปิดเป็นร้านบาร์ and restaurant นะที่แจ้งวัฒนะสี่สามชื่อโอก้าก็แวะไปเจอกันได้ผมเข้าเกือบทุกวันครับ
เอออยากเจอหนุ่มหล่อก็ต้องไปที่นั่นนะคะแล้วก็ฝากช่อง Fiber Production ไว้ด้วยนะเธอฝากกดติดตามกดแชร์กด sub กดกระดิ่งคอมเมนต์ทุกอย่างได้เลยแล้วก็ อี พี หน้าอยากให้จีน่าเชิญใครมารายการเอาปะล่ะ คอมเมนต์มาเลยแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะคะดรีมเวิลด์นะคะเปิดเพลงมันๆแบบนี้เราจะมาทำอะไรก็ได้ ได้มาทุกเพศทุกวัยนะคะจะมาเอ่อเดทแบบเราก็ได้อ่าอ่าฝากไว้หน่อยนะคะแล้วเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบายค่ะ
ตอนไป The Face เราเขาเป็น mentor อะไม่ยอมเลือกเราเข้าอ่ะ
อุ้ยตายแล้วชิบหาย อ๋อฝาแฝด
ใช่แล้วก็ไม่เลือกผม
ใครคนใดคนหนึ่งบอกว่าให้เลือกอีกคนนึงเถอะถ้าผมไม่ได้เข้าอ่ะเธอป้าบอกว่าให้เอาน้องผมเข้าไปเถอะเอ้ยไม่เธอพูด
ผมพูดผมพูดเพราะผมผมตกรอบก่อน
เออ ฉันจำได้กินใจอยู่